จักขุมาโมหมลา กาโคสามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโต
ทางพรหม ลิสุปทักขินางกาย วาจากัมมังปทักขินางปทักขินางมโนกัมมังปเนติปทักขินาป ขินานิกตวานลพันตัเทปทังขินเนภวตุสัพพมังคลัง ตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา นัสตาโสทิมวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลัง พระเทวตาสัพพธรรมา นัสตาโสทิมวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลัง พระเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาโสทิ ภวันตุเต
หนึ่งค่ะ อันนี้กับข้าวเป็น
ที่หมอมาใช่ไหม
ช่วยสลัดอันนี้
เห็นไหมเห็นไหม ผมขออนุญาต ถ้าอยู่ผม ถ่ายบัตรให้ท่าน ขอบคุณ ไม่
ท่านสบายดีก็ท่านก็ไม่ได้ไปเยี่ยมท่านเลย อาตมา ไม่ได้กลับไปนู่นเลยใช่ไหมครับ ที่นะครับ
ครับเดี๋ยวแม่สาว ไม่เอาเดี๋ยวไปแล้วครับเดี๋ยวช่วยยังเอาป้ายอยู่ว่า
เอาครับใช่ไหม ครับ ไปเลยไปเลย
ผมเนี่ย
ไป
ตรงนี้อะไร
ส่งท่านที่คุณด้วยนะ อยู่ตรงห้องหลวงพ่อทองพูน
ทำไม
ปกติผมเจอสีชมพู
ใช่ใช่ สีแดงจะไม่ค่อยเจอ Yes. อยู่นี่เลย
อันนี้เล่ม18
โยมพ่อสาธุ ไม่เจอนานเลย ไม่เจอกันเลย
เห็นหน้าวันนี้มาชดเชย
หลวงพี่วินไหน
ครับพี่
หมดแล้วใช่ไหม โอเค แสดงว่าพี่ที่วางแผนพอดี
ขาดไปนิดหน่อย
ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้กระทำข้าพเจ้าทั้งหลายขอนอบน้อมถวายบูชาสมเด็จพ่อขอให้สมเด็จพ่อมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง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 สาธุครับแข็งแรงแข็งแรงครับ แข็งแรงทุกท่านเลยครับ